สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะมารวมดูกันนะคะ ว่างานพรมแดง Weibo Vision Conference ปี สองพันยี่สิบห้า ลุคใครรอดใครดับนะคะ ก็พรมแดงก็แน่นอนมีแต่คนสวยๆหล่อๆมานะคะ แล้วก็ผู้ชมแถวหน้าเองก็ <laughs> เรียกได้ว่าติดตามอยู่บนหน้าจอว่าเออใครจะมาบ้างนะคะ แล้วก็พรมแดงเดินกันสนุกไหมอะไรยังไงค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นไปตามกำหนดการเลยนะคะ ไม่ได้มีการเลื่อนใดๆสำหรับงานของเว่ยป๋อนี้ แล้วก็ประโยคคลาสสิกของคุณโจชินที่ว่าคนเยอะมากนะคะนี่คลาสสิกสุดก็แน่นอนเว่ยป๋อเป็นแพลตฟอร์มใหญ่เลยนะคะ อธิบายงานวันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ผู้จัดงานได้เชิญศิลปินนะคะ เป็นร้อยคนเลย แล้วก็พร้อมประกาศรายชื่อแขกรับเชิญอย่างเป็นทางการนะคะ ถึง แปด รอบด้วยกันเพื่อนๆ ดาราในวงการนะคะ เรียกได้ว่าเกือบครึ่งหนึ่งของวงการบันเทิงจีนมาร่วมงานทำให้พรมแดงกลายเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆค่ะ ในฐานะของนักแสดงนำหญิงบนพรมแดงนะคะ เหล่าศิลปินจึงไม่สามารถจะนิ่งนอนใจสำหรับงานนี้ได้นะคะ พวกเธอแล้วก็พวกเขาทั้งหลายเริ่มเตรียมภาพถ่ายที่ตกแต่งอย่างพิถีพิถันจากสตูดิโอเอาไว้ก่อนเลย ใส่ใจในการแต่งหน้าแล้วก็จัดแต่งทรงอย่างพิถีพิถันนะคะ ไม่ต้องการเสียเปรียบใครค่ะ พรมแดงนั้นเผยให้เห็นถึงพรสวรรค์แล้วก็การมีสไตล์ของความงามอันน่าตื่นตาตื่นใจอย่างแท้จริงด้วยนะคะ อย่างคุณหยางเฉาเย่นะคะ เธอมาในงานนี้ด้วยเธอก้าวผมขึ้นก็ดูสวยน่ารักดีค่ะ สวมชุดกำมะหยี่สีแดงดำลายก้างป่านะคะ ประดับด้วยมีทั้งเพชรเนาะแล้วก็ขนนกนะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราอลังมากเลย ลุคนี้ดูมีความทะเยอทะยานมาก ความแตกต่างระหว่างสีแดงแล้วก็สีดำนะคะ สร้างพื้นผิวการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ ทันสมัยแต่ก็แฝงไว้ด้วยความขี้เล่นด้วยนะคะ ผิวนะคะของคุณหยางเฉาเย่สวยมากเลยนะคะ กล้องของจีนนะคะ เป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงมากค่ะ ผิวของหยางเฉาเย่นะคะ ลอดนะเพื่อนๆสวยมากค่ะ คุณเหมาเสี่ยวถงนะคะ ปรากฏตัวด้วยชุดเดรสสีขาว เปิดไหล่ข้างเดียวนะคะ ดีไซน์เรียบง่ายแต่ว่าแฝงไปด้วยความประณีตค่ะ ช่วยเน้นรูปร่างของคุณเหมาเสี่ยวถงทำให้เธอดูเพรียวบาง สง่างามเนาะราวกับนางฟ้าที่ลงมาเยี่ยมโลกอะไรประมาณนี้ค่ะ เธอนั้นดูไม่เหมือนอายุ สามสิบเจ็ด ปีเลยเพื่อนๆเธอดูเหมือนอายุประมาณ ยี่สิบห้า ป่ะ อืม เธอสวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ <laughs> มาที่สันเย่บ้างนะคะ สันเย่เองก็ฉีกภาพลักษณ์สาวน้อยแสนหวานไปเนาะสำหรับในงานนี้เธอมาในปีนี้ด้วยเอ่อด้วย feel ของความเป็นอัศวินปะฮีโร่หญิงๆนะคะ ชุดเดรสสีขาวปักลายทองของเธองดงามแล้วก็ดูหรูหราค่ะ บวกกับสร้อยคอไข่มุกที่ช่วยเสริมลุคที่สง่างามแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ให้กับคุณเซินเย่ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ มีดอกทานตะวันในมือ ซึ่งก็ ดูเรียบง่ายไหมเพื่อนๆว่ายังไงทำให้ไม่น่าถืออ่ะเออจะถือทำไมดอกทานตะวันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอาจจะแบบนิยมกันอยู่หรือเปล่าที่จีนเดี๋ยวเพื่อนๆมาบอกแอดวานด้วยแล้วกันนะคะแอดวานคิดว่าถ้าเธอไม่ถือดอกทานตะวันนี้โอ้โหค่ะจะดูสง่างามนะคะแต่พอถือดอกทานตะวันแล้วดูเอ๊ะทำไมมัน drop ๆลงนิดๆนะคะจากนั้นมาที่ไปลู่ค่ะคือไปลู่นะคะกองเชียร์เยอะมากเลยนะคะแฮชแท็กไปลู่บิวตี้เนี่ยพุ่งสูงเป็นอันดับต้นๆในช่วงของงานเว่ยป๋อตอนเริ่มต้นนะคะการค้นหายอดนิยมรวดเร็วกระตุ้นให้เกิดความคาดหวังในลุคพรมแดงของเธอมากขึ้นค่ะแต่ว่าในยุคแรกนะคะในในลุคแรกของเธอที่เปิดตัวมันให้ความรู้สึกเหมือน เหมือนแบบเออไม่ไม่ค่อยเหมาะกับเธอเท่าไหร่ชุดน่ะเพื่อนๆดูได้เลยนะคะภาพของ ภาพของเธอไม่ค่อยจะแบบมีความมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะไปลู่นั้นย้อมผมสีใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำให้เธอดูมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะเธอนั้นชุดแรกของเธอเลือกเป็นชุดเกาะอกสีขาวจับคู่กับเครื่องประดับผมแบบคริสตัลเหมือนมองไกลๆเหมือนกับมงกุฎเนาะเพื่อนๆสไตล์ย้อนยุคนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ดูไม่เข้ากับอุปนิสัยของไปลู่สักเท่าไหร่นะคะดีไซน์เกาะอกนะคะแทนที่จะเน้นรูปร่างของเธอนะคะกลับเผยให้เห็นถึง ความอวบปะเออดูไปลู่อวบขึ้นเวลาที่ใส่ชุดนี้นะคะทั้งๆที่เธอผอมทั้งที่เธอผอมมากค่ะที่คาดผมดูสะดุดตาเกินไปก็ขัดกับรูปลักษณ์โดยรวมนะคะบดบังความสวยของไปลู่ที่มีอยู่แล้วนั่นเองค่ะสำหรับแอดวานแล้วลุคนี้ของคุณไปลู่นะคือแบบเออไม่ควรทำกับไปลู่แบบนี้เลยค่ะทำให้ไปลู่ดูว่าจะมีอายุมากขึ้นนะคะการแต่งหน้ามาที่คุณจางอี้ซีบ้างนะคะหุ่นเธอบางเฉียบเลยเพื่อนๆค่ะแต่ว่าสำหรับนะเธอเธอบางเกินแล้วก็การแต่งหน้าดูว่าไม่ค่อยเข้ากับเธอเท่าไหร่นะคะเธอก็สวมชุดเดรสสีชมพูผิวไหวเลยค่ะดูอ่อนหวานแต่ว่าทรงผมเธอมาแบบเขาเรียกว่า play safe เอาไว้ก่อนนะคะก้าวขึ้นไปซึ่ง สื่อของแฟชั่นนะคะบล็อกเกอร์ของจีนบอกว่าไอ้ผมกับชุดไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะคะจุดนี้ไม่รู้แอดวาน no comment ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีถุงมือนะคะก็ยิ่งดูว่าเกินไปเข้าไปอีกนะคะทำให้ลุคโดยรวมดูจืดชืดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็อย่างไรก็ตามค่ะใบหน้าของคุณจางวีซีเธอเธอผอมนะเธอก็ดูแบบผอมบางมากๆอยู่เป็นประจำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่ใส่ชุดแบบรัดรูปมากเกินไปมันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างแบบดูแห้งๆไปหมดเลยนะคะแต่ว่าคุณคุณจางวีซีเธอก็ด้วยโครงหน้าหรืออะไรเธอก็สวยอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆต่อมานะคะสื่อบันเทิงไปโน่นเลยค่ะคนที่โดนโดนหนักสุดน่าจะเป็นคุณหมาซือฉุนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสื่อบันเทิงจีนเขาไปเขาไปแซวว่าเหมือนเธออะไปขุดชุดเดรสมาจากตู้เสื้อผ้าของคุณแม่อีกทีหนึ่งค่ะทั้งสีสันแล้วก็ดีไซน์ก็ดูเชยนะคะผมหยิกของเธอก็ดูไม่เข้ากับสไตล์ส่วนตัวที่เป็นตัวของหมาซือฉุนเลยโดยรวมแล้วนะคะคุณหมาซือฉุนนี่ได้ลุคที่เป็นหายนะบนพรมแดงมากเลยนะคะก็สื่อบันเทิงเขาก็บอกอย่างนั้นกันค่ะ ในงานนะคะประกาศรางวัลของ Vogue Fashion Award แล้วก็ Elle นะคะ Style Award ที่เพิ่งจบไปเนี่ยคุณกวนเสี่ยวถงกลับมาอย่างโดดเด่นในลุคพรมแดงนะคะทั้งสองชุดดูสวยงามน่าประทับใจแล้วก็ได้รับคำชมนะคะก็เธอหุ่นดีมากเลยเนาะคุณคุณกวนเสี่ยวถงแอดวานชอบขาของเธอมากเลยนะคะขาเหมือนตะเกียบเลยนะคะขาเล็กมากค่ะแล้วก็โดยไม่คาดคิดนะคะในชุดในที่มาเว่ยป๋อนี่เธอใส่ชุดเดรสผ้าทูสี rose gold ค่ะซึ่งก็ดูสง่างามนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามดูที่เธอแบบไม่เป็นไวรัลนะคะแบบเออไปสู้กับชุดของคุณไปลู่ชุดที่สองไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเออมันดูเรียบไปหมดเลยนะคะการแต่งหน้ากับชุดสี rose gold ของเธอทำให้สื่อบันเทิงเขาบอกว่าขาดนะคะเสน่ห์อันอ่อนหวานไปค่ะแต่ว่านะคะรูปร่างของเธอจากที่รูปร่างปกติไม่ไม่ใหญ่ไม่โตแต่ว่าชุดเนี่ยมันไปเน้นที่ช่วงแบบเอวช่วงโน้นช่วงนี้ทำให้เธอดูหนาขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็สี rose gold ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใส่รอดค่ะก็เธอเอ่อผิวเนาะก็ทำให้แบบไม่ไม่เปล่งประกายออร่าอย่างที่ควรจะเป็นด้วยนะคะอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่ารูปร่างของเธอนะคะมีความงดงามมากค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังคงแบบประคับประคองทุกอย่างเอาไว้ได้นั่นเองนะคะต่อมานะคะเมื่อพูดถึงดาราบนพรมแดงที่ยังคงอยู่เสมอที่มาในทุกๆปีคุณหยางมี่ค่ะสมควรได้รับการกล่าวถึงเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเธอสวมชุดราตรีสั่งตัดจากแบรนด์แฟชั่นแห่งหนึ่งก็กลายเป็นราชินีนกยูงสีน้ำเงินอันงดงามเลยนะคะมาแบบโป่งๆเลยค่ะเครื่องประดับสุดหรูของเธอเปล่งประกายสง่างามแล้วก็ดูล้ำสมัยมากนะคะคงไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้เลยต้องตีโป่ง <laughs> ที่กระโปรงเยอะๆนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าคุณหยางมี่ผิวสวยมากแล้วก็เข้าชุดกันกับเครื่องประดับมากๆลงตัวมากค่ะการปรากฏตัวนะคะของเธอกับนักแสดงร่วมจากละครเอไอ้นั่นนะคะดินแดนเปี่ยมหวังนะคะทำให้เกิดข้อถกเถียงขึ้นมาทันทีเลยนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะคุณหยางมี่เองเธอเปล่งประกายนะคะแบบว่าออร่าสุดๆเลยตั้งแต่ที่เธอก้าวเท้าลงบนพรมแดงค่ะสะดุดตาสุดๆสไตล์การแต่งตัวของเธอผิวเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะเธอทุ่มเทมากเลยนะคะกับทีมงานของเธอค่ะความนิยมแล้วก็ความสนใจกับสื่อนี้ก็ยังคงดึงดูดได้มากเลยสำหรับคุณหยางมี่นะคะคุณหยางมี่นั้นเรียกได้ว่าถูกกำหนดให้เป็นพรีเซนเตอร์บนพรมแดงเลยทุกๆงานมักจะต้องมีคุณหยางมี่นะเพื่อนๆจากนั้นดาราชายนะคะดาราชายส่วนใหญ่ก็สไตล์ดูเรียบง่ายแฝงไปด้วยความสบายๆนะคะเขาก็หล่อในลักษณะของพวกเขากันชุดผู้ชายจะดูจะดูว่ามีความโดดเด่นแล้วก็การใส่สูทเนาะก็จะเป็นอะไรที่เป็น pattern บนพรมแดงก็สร้างความประทับใจอันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะจางหลิงเหอในปีนี้นะคะปรากฏตัว มาจากตัวแทนจากเรื่อง Love You อ่ะเพื่อนๆคุณหมอเหอซูเย่ของพวกเรามา สวมสูทสีดำคู่กับเสื้อเชิ้ตสีเขียวนะคะ ก็เผยความสง่างามนะคะ คุณหลัวอินซีของแอดวานก็มาด้วย เออส่วนใหญ่ของแอดวานของเพื่อนๆก็มาด้วย <laughs> ดีแลนหวังก็มานะคะ ชุดสูทสีดำค่ะ มีความเผยออร่าที่เท่ๆ แต่ก็มีความอ่อนโยนนะคะ ใบหน้าหล่ออยู่แล้วไง โดดเด่นคมคายนะคะ ไม่รู้จะชมอะไรดี <laughs> ก็เอาเป็นว่าเนาะในขณะที่เดินพรมแดงค่ะ ดีแลนหวังก็เตือนแฟนๆเนาะให้แบบว่าระวังหนาวกันนะ แต่งตัวให้อบอุ่นนะคะ ซึ่งก็แบบเออแฟนๆก็กรี๊ดกันใหญ่เลยนะคะว่าเออเฮอร์ตี้หวังเฮอร์ตี้นี่เป็นแบบผู้ชายที่ใส่ใจนะคะแฟนๆอย่างแท้จริงเลยค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ พอหอมปากหอมคอเนาะมากันเยอะเลยนะคะ ก็ชอบลุคพรมแดงของใครมากที่สุดนะคะ ในงาน Weibo Vision Conference ปี สองพันยี่สิบห้า ก็มาคอมเมนต์นะคะ ที่ช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ก็ถ้าท่านใดมองหาเจ้ารู้สึกไม่มีนะ เจ้ารู้สึกก็ไม่ได้ไปนะคะ คุณหลี่ซินเองก็คงจะเข็ดจากปีที่แล้วเนาะเธอก็คงไม่มาแล้วเพื่อนๆแอดวานไม่เห็นนะ หรือว่าเธอจะมาเพื่อนๆมาบอกแอดวานด้วยแต่แอดวานไม่เห็น ก็เดี๋ยวถ้าตกหล่นนะคะ สาวงามท่านใดไปเดี๋ยวใน episode หน้าแอดวานค่อยมาเก็บต่อเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ